เข้าสู่วันที่สองของการทำงานครับ คุณพ่อผมได้เริ่มจากการเลื่อยด้ามบางส่วนออก เนื่องจากว่าไม้มันหนาเกินไป หลังจากนั้นเราก็มาเข้าหัวขวานกันต่อเลยครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยเห็นผมบอกว่าเรายังไม่ได้รับทำแล้วก็ทำขายนี่ทำไมถึงทำให้กับฝรั่งคนนี้ เอาจริงๆแล้วเราก็ยังไม่ได้รับทำแล้วก็ทำขายนะครับ เรายังคงทำเป็นงานอดิเรกเพื่อการสะสมของตัวเองอยู่ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปิดโอกาสครั้งใหม่ที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน ก็ถือว่าเป็นการหาค่าประสบการณ์ไปนะครับ คุณพ่อก็จะใช้บุ้งขัดไม้ค่อยๆเหลาจนเข้าหัวขวานได้ ตาขวานมันมีขนาดค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ เวลาเหลาไม้เนี่ยต้องคอยระวังด้วย ถ้าไม้หักขึ้นมาเนี่ยงานเข้าเลย ในการขึ้นทรงด้ามขวานนะครับ คุณพ่อผมก็ได้ใช้ทั้งบุ้ง ใช้ทั้งตะไบ และก็มีดในการขูดด้ามขวาน ด้ามขวานสั้นเนี่ยครับ มันใช้เวลาในการทำงานน้อยกว่าด้ามใหญ่อยู่แล้ว แต่ถึงยังไงเราก็ยังคงกดดันอยู่ดีครับ เนื่องจากมีเวลาที่จำกัด และเราก็กลัวความเสี่ยงในการทำงานครับ บางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกครับ บางทีอาจจะเจอไม้ผุไม้แตก หรืออะไรต่างๆนานา มันก็อาจจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยยืดออกไปอีก เราก็ตั้งใจทำงานในทุกๆด้ามนะครับ แต่พอเวลามันเป็นด้ามขวานของคนอื่นแล้วเนี่ย มันรู้สึกกดดันยังไงก็ไม่รู้ครับ ไม่เหมือนกับการทำงานของตัวเอง ใจหนึ่งเราก็กังวลนะครับว่ามันจะเสร็จทันกำหนดเวลาหรือเปล่า แต่ใจหนึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะเร่งรีบได้ครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้งานเสียหายหรือออกมาไม่ดีได้ เราจึงค่อยๆทำไปเหมือนที่เราเคยทำมาทุกๆครั้ง เข้าสู่การทำงานวันที่สามแล้วนะครับ วันนี้เราจะต้องเข้าลิ่มขวานแล้ว แต่สภาพอากาศเนี่ยไม่เป็นใจเลยครับ ทำท่าว่าจะมีฝน แต่เราก็ไม่สามารถพักได้ครับ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่ทันกำหนดเวลา ต้องบอกว่าการทำงานของเราเนี่ย เรามักจะทำเวลาช่วงเย็นๆหลังเลิกงานนะครับ มันอาจจะมีช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เราได้ทำงานเยอะหน่อย แต่เราก็ไม่ได้ทำทั้งวันนะครับ เพราะบางวันนั้นก็มีอากาศร้อน บวกกับฝนตกบ้างในบางวัน สำหรับการเข้าลิ่มในครั้งนี้นะครับ คุณพ่อผมก็ได้เลือกใช้เป็นไม้สีลามิเนต ตอนตอกลิ่มไปนะครับ บอกเลยว่าลุ้นมากๆ แต่มันก็ยิ่งลุ้นเข้าไปอีก เพราะว่างานนี้เนี่ยมันเป็นงานที่เราทำให้คนอื่น เราก็กลัวว่าถ้าไม้มันแตกขึ้นมามันจะเป็นยังไง ถ้าตอกไปแล้วหัวขวานเบี้ยวขึ้นมามันจะเป็นยังไง ถ้ามันมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น เราก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขมันทันเวลาหรือเปล่า และนั่นก็คือเหตุผลที่เราจะต้องไม่รีบ ใจเย็นๆ ค่อยๆทำ และงานจะได้ออกมาดี